ไอ้พากัดก้อนกากินโอมเพียงอมเพียง มื้อนี้มื้อครอบครัวครับมื้อนี้มื้อครอบครัว ครอบครัวครอบครัว โอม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 เพียง ผู้ใดมักสีก็มาหาไอ้พี่เด้อมื้อนี้มื้อครอบครัว อ้าวลูกอ้าวเราลูกศิษย์รายแรก มา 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 ของเรามื้อนี้ครอบครัวครอบครัว ฝาก เอฟ ซี เลยไม่ต้องติดตามนะครับ อาจารย์ไหน อาจารย์หู
ใจเนาะใจใช่ว่าบ่เปลี่ยนผันต้องมาเจ็บย้อนบ่จริงจังใส่
โอม
สัญญาเอาไว้
อืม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 